หมู่บ้านซัมเมอร์ บ้านตากอากาศ เอ้า ก็ย่างได้ มันย่างได้ทั้งสองทางนี่ ไปทางนั้นก็ได้ ไปทางนี้ก็ได้ ไปทางนี้บ่ เออ ไปทางที่เฮาบ่เคยไป ย่างลองเบิ่ง เป็นตาอยู่อยู่ เฮือนปู่เพิ่นอยู่ทางนี้บ่ อ๋อ
ตาแยงอยู่ทางนี้ เอา ตรงนี้มันปิดหรือว่ามันมีทางย่างอีก
อ๋อ มีทางย่างอยู่ตะละน่ะ พุ้นน่ะ ดอกอีหยังขาวอุ้มพุ่ม เออ เห็นบ่ บ่ค่อยแจ้ง เออ นั่น สีขาว นี่เพิ่นว่าผักกุ่มพะนะ คนเพิ่นเคยกินน่ะ เพิ่นว่าผักกุ่ม ไคซ่าบ่เคยกินดอก นี่เพิ่นว่าผักกุ่ม เพิ่นว่า นี่ มันสูง บ่เห็นนะ นี่ บ่เห็น อ๋อ เขาขับรถเข้ามาได้ สงสัยคนเขาอยู่เฮือนแถวนี้ บ้านพักร้อน ก็มีบ่อนให้ปลูกผัก เป็นล็อกเป็นล็อก โอ้ย อุ้ย นั่นต้นหนึ่ง ต้นบักเชอรี่ อุ้ย ดอกนี่เบิ่งแหน่ อันนี้เชอรี่ใหญ่นี่ เพราะว่าเคยเห็นหน่วยมันอีหลี ตอนมันเป็นหน่วยนั่น ต้นนั่น นั่นต้นขาวๆ นั่น เออ มาปีที่แล้วหน่วยบักดก จักว่าเจ้าของเพิ่นเก็บกินจักเทื่อบ่ เบิ่งแหน่ อุ้ย อุ้มพุ่มอยู่ ขาวจุนพูนอยู่นั่น เชอรี่ใหญ่นี่ โอ้ย ออนซอนงาม ต้นยางใหญ่ อันนี้หน่วยใหญ่เด้นี่ ดอกใหญ่ เพราะว่าปีที่แล้วย่างผ่านเห็นหน่วยเต็ม ย่างออกกำลังกาย โอ้ บ่ฮู้ว่าทางนี้มันก็ย่างได้ ไปแต่ทางพุ้น นี่ อันนี้เชอรี่น้อย นี่เชอร์รี่น้อย ต้นนั่นนี่ ก็ต้นใหญ่อยู่น่ะ ต้นมันนี่ นี่เชอร์รี่น้อย ดอกมันนะ นั่นเชอร์รี่ใหญ่ต้นพุ้นติ อยู่ข้างในเข้าไปพุ้น ปีที่แล้วย่างผ่านน่ะ โอ้ย หน่วยอ่อนต้นเต้นๆ นี่ต้นนี่แหละ โอ้ย ออนซอน อยากได้ อยากไปปลูกเฮือนไคซ่าจักต้น ต้นใหญ่ๆ นี่ อ้าว รถอีหยังคือมาจอดทะลีอยู่
จอดรถที่ไปจนได้อันนี้
พาย่างชมหมู่บ้านพักร้อนจ้ะ ออกกำลังกายไปนำ ตอนตากับยายมาก็พาเพิ่นมาย่างออกกำลังกายทางนี้ล่ะ ยายน่ะมักย่างอยู่ดอก ลาวม่วน อีตาย่างหลายบ่ได้เมื่อย <laughs> ก็มีบ่อนนี่ บ่อนเล่น มันเชอร์รี่ต้นหนึ่งพุ้นน่ะ ขาวจูนพูนอยู่พุ้นน่ะ ส่วนหลายสิเป็นต้นเชอร์รี่เด้อจ้ะ อยู่เมืองสวีเดน เชอร์รี่กับลูกพลัมกับบักแอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ลหลายแฮง หลายกว่าเชอร์รี่ เขาจะปลูกต้นไม้ให้คนได้กินหน่วยมัน นี่ก็เชอร์รี่ต้นหนึ่งนี่ อันแต่ว่าต้นนี้เป็นต้นน้อยดอก เชอร์รี่น้อย ดอกหญ้าเอ็นยืดบ่ทันเกิดดอก สงสัยจักหน่อยพุ้น ใกล้ๆ ปลายๆ เดือนพฤษภามั้ง หญ้าเอ็นยืดเกิด ลางคนกะนี่ โอ้ โรงเรือนปลูกผัก เฮือนนี่เพิ่นปลูกดอกไม้งามเบิ่ง โอ้ย หลานพ่อใหญ่เยิน พ่อใหญ่เยินก็ปลูกดอกไม้จั่งซี้ล่ะ มัก โอ้ย บักอันนั้น อันอีหยังเกาะ กูลวีวา คือมีสีแดงนำ โอ้ย ดอกไม้เฮือนลาวงามเฮือนนี่ เฮ้ยต้นเชอรี่น้อย ดอก นี่ต้นหนึ่ง อันนี้ก็เชอรี่นี่ นี่เชอรี่ใหญ่มั้งนี่หรือว่าเชอรี่น้อยเบิ่งเพิ่นเอาอันนี้ เพิ่นเอาตะแกรงมาไว้บ่ให้นกกินเดี๋ยวนกชอบมากิน คันบ่เฝ้าไว้นะบ่เหลือ ลางต้นแต่ว่า ต้นที่ว่าเชอรี่ใหญ่ต้นนั้นน่ะ ปีที่แล้วอู้ยดกเห็น อ่อนซ้อนเป็นตาอยากไปเก็บ ธรรมชาติหลายเนาะ แถวนี้ก็ธรรมชาติหลายอยู่ เฮ้ย เจอเพื่อนบ้าน อุ้ยดอกไม้สีเหลืองงาม เจอเพื่อนบ้านก็ทักทายเพิ่นประเทศนี้ เราต้องทักทายกันทักทายเราต้องบอกว่าเฮ้ เราต้องเฮ้เขา เฮ้เฮ้ก็แสดงว่าสวัสดีจ้า เราย่างผ่านเราก็ทักเขา ดอกอีหยังนี่อุ้ยสวย เนี่ย โอ้สีม่วงสวยเบิ่งนะ โอ้ดอกอีหยังนี่ เกิดแซวเลยนะ หลาย นี่เชอรี่อีกต้นหนึ่งแล้วต้นนี่ นั่น กำลัง ดอกลางต้นก็ดอกหล่นจนปงใบแต่ว่า ลางต้นก็ นี่ต้นนี่ โอ้ยเดี๋ยวสิถ่ายอีกทางหนึ่ง นี่ เห็นมันคือมืดนะ นี่เบิ่งกุลวิว่าแม่นี่แม่ โอ้ยนี่อยากได้ดอกนี่ไปให้พ่อใหญ่เยิน ขอเก็บแน่เด้อจ้า อยากได้ดอกไม้ไปให้พ่อใหญ่อ้วน
เขาบ่ให้เก็บกุลีบาเด้
บ่ได้เก็บสิจกเอา
เออเอาไปให้เพิ่นก่อน
เอาตั้งก่อน สิเอาไปให้เลาปลูกเลามัก
แต่เอาผัวมาบ่ล่ะผัวน้อย
เอาอันนี้มา
อมารดาเด้เพิ่นมีผัวน้อย
เราก็มีอยู่แต่บ่ได้เอามา ตั้งกล้องไว้ก่อน <laughs> สิเอาอันนี้ นี่ <laughs> เอาอันนี้จก
น้องแม่ได้เอาถุงมือมาอันนี้บ่
ฮะ
นี่ถุงมือเก็บถุงมือไว้ให้เฮาบ่
โอ้ยขอแหน่เด้อจ้า
มือน้ำเงินนะ
เอาไว้ในเรือนแล้วก็เอาไปส่งแล้วก็เอาไว้ มีคนมาบ่
เอามันงัดขึ้นมาเลยเอา
โอ้ย
งัดงัดเอากรรไกรงัดขึ้นมา
โอ้ย หากเหีย
เออสวยๆเอาเดียวพอ
เออโตนค่ะ ได้ล่ะ
เอาอีกบ่
โอ้ยหากหลุดแหมเพิ่นสิเป็นหยังบ่น้อ เพิ่นบ่มีหาก อยากได้อีกอยู่เดะล่ะ โอ้ยหัวสัก อยากได้อีกอยู่ เก็บเอาดอกไม้ไปฝากพ่อใหญ่อ้วน บ่ได้เอาผัวน้อยมานำ อยากได้อีกก้อนหนึ่ง สิจกเอาอีกก้อนหนึ่งนี่ เอาไปปลูกไว้หน้าบ้าน มันงามดอกอันนี้ เออดีใจได้อีกแล้ว ขอบคุณนะจ้า ได้แล้ว <laughs> ไปต่อ <laughs> ได้ดอกไม้ ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ไปฝากพ่อใหญ่อ้วน ก็มีเนี่ย สนามเล่นเด็กน้อย นู่นก็ถนนใหญ่ <laughs> ได้แล้ว นี่เขาบ่ให้เด็ดดอกไม้เด้อยู่นี่น่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ลักจกเอา <laughs> เฮาเอาไปปลูกขยายพันธุ์เนาะ ธรรมชาติหลายนี่ สายไปทางใดต่อนี่ เออ ก็นี่เด้ไปนี่ แล้วก็ขึ้นไปโพนเอียมิวพุ้น โพน มันมืดๆ นะ
เรามาตรงเราอยู่ตรงนี้อันดับ
ลางเทื่อก็ครึ้มๆ แหน่จักหน่อยแจ้งๆ มันแสงเนาะ คนเขาพาลูกเขามาเล่น มีบ่อนให้เด็กน้อยเล่นหลายนะ บ่อนออกกำลังกายก็มี อู้ นก อยู่ใกล้ธรรมชาติ ใช่ละนกน่ะ นก นั่นนก นกกำลังหากินอาหาร ธรรมชาติหลายนี่ ว่าสิมาตัดหญ้าเอ็นยืดนำ บ่ได้ตัดดอกหญ้าเอ็นยืดเนี่ย บ่ทันเกิด สงสัยพุ้นแหละ ปลายเดือนพฤษภาเนี่ย นี่โพนนี่ โพนนี่แหละ พายายมานั่งเบิ่งเครื่องบิน แนมลงไปก็เห็นหมู่บ้าน วันนี้เขาเอิ้นอันนดอน กำลังสร้างก็มี โอ้ พุ้น โอ้ย นั่นต้นนั่นนี่ ดอกซากุระเด้นั่น ขาวๆ นั่นเชอรี่น่ะ นี่โพนนี่ โพนมาเบิ่งเครื่องบิน ตอนยายมา พายายมานั่งเบิ่ง ย่างออกกำลังกายแล้วก็เบิ่งเครื่องบินอยู่นี่ อู้ สนามบินน้อย สนามบินน้อยบรมะ อยู่พุ้น ลางคนก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกาย โอ้ พ่อใหญ่นี่ลาวเก่ง เบิ่ง ลาวปั่นขึ้นภูเลย เก่งคัก โอ้ย ยอมรับ ขนาดไคซ่ายังปั่นขึ้นบ่ไหวเด้เนี่ย เดี๋ยวสิพาย่างไปบ่อนสูงสุดมันน่ะ พ่อใหญ่นั่นลาวจอดจักรยานน่ะ บ่อนนั่นละสูงสุด ก็มีดอกต้นอีหยัง ดอกฟันสิงโตเขาเอิ้นนะ อากาศก็เย็นอยู่ แต่บ่ถือว่าหนาวดอก มันเย็นซื่อๆ นี่แนมลงไปก็จะเป็นพู้น สนามบินเนาะจ้ะ สนามบินบรมมา พู้น สนามบินบรมมา พู้น ลาวปั่นขึ้นมาแล้วก็ปั่นลงไปพู้น โอ้ ลางเทื่อก็มาแล่นออกกำลังกายอยู่นี่แหละ แล่นขึ้นแล่นลง ทางพุ้นก็แม่นสนามม้า พุ้นสนามแข่งม้า บัดนี้มาทางนี้นะวิวดี ยามอากาศ ยามแดดก็มาปิกนิกอยู่นี่ได้ ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิพาไปเบิ่งคาเทียย่างกลับเฮือนพ้ออันนี้ พ้อดอกซากุระอีก ถ่ายให้เบิ่งอีก บ่อนนี้เขาเอิ้นอาไนดอนจ้ะ